สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าอยู่ ทุ่งนาบางคูรัฐนะคะ นี่ค่ะทุ่งนาหน้าบ้านค่ะ บางคูรัฐอำเภอบางบัวทองนะคะ คุณป้าพามาดู ที่เขาหว่านข้าวแล้วนะคะ เริ่มงอกแล้วค่ะ นานี้ติดหมู่บ้านนะคะ ติดหมู่บ้านนะคะ นี่เขาหว่านข้าวแล้วนะคะ ที่ขึ้นก็มีขึ้นเขียวที่มีขึ้นก็เยอะเลยนะคะ เนี่ย ตอนเขาหว่านนะนกมากินเยอะแยะเลยค่ะ ตอนนี้เขาก็ปล่อยน้ำเข้าแล้วนะคะนี่ค่ะ เพื่อนๆพามาดูนะคะ นานี้หมู่บ้านล้อมรอบนะล้อมรอบนะคะ ล้อมรอบค่ะนี่ค่ะ นกมาหาอาหารนะคะ อันนี้ก็มีนกอะไร นกนี้มันนกกระยางหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ หรือนกกระแตแต่แหวดแต่ป้าก็ไม่ค่อยรู้จัก แต่เวลามันร้องมัน ที่นี่มีไก่นาด้วยนะคะ มีไก่นา นานๆจะมีนก